สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นแปดถ้วยนะ ตอนนี้ก็เสียใจค่ะ ผิดหวังอกหักเนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณทนทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจนะ เหมือนแบบว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวังค่ะ สองดาบแต่ก็ยังตัดตัดใจไม่ได้ ตัดเขาไม่ขาด The World ยังเฝ้ารอการกลับมาของเขาอยู่นะคะ ยังอยากที่จะ เคลียร์ ยังอยากที่จะให้เขากลับมาเอ่อเคลียร์ใจกับคุณอยู่เนาะ Queen of Pentacles ค่ะ เจ็ดดาบยังรักยังผูกพันค่ะ ใจคุณยังอยู่ที่เขา ใจคุณยังไม่อยู่กับตัวนะ ยังฝากไว้ที่เขาอยู่ค่ะ เจ็ดถ้วยมีเรื่องให้คิดเยอะมากมายค่ะในตรงนี้ คิดแบบในเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ เหมือนกับว่า คุณก็ไม่เข้าใจว่า เออ เวลาที่มันตัดกัน เวลาที่มันมีประเด็นกัน ทำไมเขาถึงได้แบบใจร้ายกับคุณ ทำไมเขาถึงได้เงียบหายไปในตรงนี้ค่ะ มันก็เหมือนทำให้คุณมาคิดเยอะคิดมากเนาะ ยังรักยังรอเขาอยู่ Nine of Pentacles เก้าไม้ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆค่ะ ที่คุณกับเขาปะทะกัน มีปัญหามีประเด็นกันเนาะ มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ได้ปรับไม่ได้จูนกันแบบจริงจังอะค่ะ มันใช้อารมณ์กันมากกว่า ในตรงนี้มันก็เลยมีประเด็นกันนะ The Hermit ค่ะ Page of Swords เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะ แล้วเป็นคนที่แบบ คุณไม่สามารถที่จะเดาใจเขาได้อะค่ะ มันเหมือนกับว่า อ๋อ เดาใจเขาไม่ถูกนะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่พูด เขาไม่แสดงออกเนาะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึก เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักค่ะ เป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกด้วย แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเนาะ ตัวคุณเองก็เหมือนกับตามเขาไม่ทันหรือว่า จริงๆแล้วไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเขาคิดยังไง เขามีใจให้กับคุณมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ตัวคุณเองไม่มั่นใจเลยค่ะ กลัวมากค่ะ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบกันจริงๆ มันจะจืดจางกันจริงๆเนาะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาไม่ชอบความวุ่นวายนะ ด้วยพลังงานแล้วเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นแนวคิดของตัวเองเป็นหลักค่ะ ในตรงนี้เหมือนเรื่องทัศนคติที่คุณกับเขาแบบ มันไม่ตรงกันน่ะ มัน แล้วมันก็เหมือนกับว่า มันไม่ได้ปรับ อืม มันเป็นเรื่องที่อาจจะแบบไม่ได้พูดมันออกมา แล้วมันเป็น ทำให้มันเป็นปัญหาเป็นประเด็น เป็นความอึมครึม เป็นความที่ เอ่อ อยู่ในใจแต่ไม่กล้าพูดมันออกมา แต่มัน พอสุดท้ายแล้วมันระเบิดออกมา มันก็กลายเป็น เอ่อ ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจค่ะ ถึงได้ เอ่อ จบกัน ถึงได้แบบ เอ่อ เงียบๆกันไปนะ ตอนนี้เวลานี้มันเป็นเรื่องของ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเอาแต่ใจนะ อืม แต่ด้วยความ เอ่อ พลังงานของคุณตอนนี้ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ ก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่ ยังอยากที่จะเคลียร์ใจกับเขาอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ใจเขาคิดยังไงเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Wands แปดถ้วยนะคะ The Moon ค่ะ เขาทำ เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองอะ แล้วเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ เก้าดาบ มันเหมือนกับว่าปัญหาที่ผ่านมาเขาก็เหมือน เขาก็รู้สึกผิด เขาก็รู้สึกเสียใจ เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่า เอ่อ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ เหมือนไม่ได้รักเขาเหมือนที่เขารักอะ เออ ในความรู้สึกตรงนี้เขาน้อยใจ เขาเสียใจ เขาเศร้าใจ เขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่ เอ่อ ผิดหวัง อยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ใจเหมือนกันนะคะ The Magician เจ็ดเหรียญ จริงๆแล้วเขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะ แต่มันก็เหมือนกับว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ที่เขาคิดเขาทบทวนอยู่นะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้เนาะ Queen of Swords กำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ เสียใจก็เสียใจแหละ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่มันก็เหมือนสุดท้ายแล้วมันก็ห้ามไม่ได้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดไปแล้วเนาะ สิบถ้วยค่ะ Queen of Wands อืม ณ ตอนนี้อยู่กับตัวเองเนาะ แล้วก็เหมือนโฟกัสไปแบบ เรื่องงานเรื่องพ่อแม่พี่น้องเป็นหลัก หกถ้วย อ่ะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณด้วยนะ ยังคิดถึงคุณยังแบบ เอ่อ ฉุกคิดนะคะ มันเหมือนกับพอเรื่องราวต่างๆมันผ่าน เอ่อ เวลามาแล้ว เขาก็มีการทบทวน มีการ เอ่อ นั่งถามตัวเองเนาะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเขาก็อยากที่จะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะ เอ่อ มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกันกับคุณนะคะ เขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงใจเขายังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่เพียงแต่ว่า มันยัง เอ่อ อยากหาโอกาสหาเวลาที่จะคุยที่จะเคลียร์ใจกันอยู่นะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขาก็เสียใจเคลียร์ใจตัวเองอยู่ค่ะ เขา มูฟออนหรือยังคะ Queen of Cup นะคะ Eight of Cup ก็หวั่นๆอยู่ค่ะ เขากลัวว่าความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิมนะในตรงนี้ เขาก็แอบกังวลใจอยู่เหมือนกันค่ะ The Empress นะคะ Page of Pentacles ห้าเหรียญ รักก็รักอยู่นะ ใจก็ยังมีให้คุณอยู่นะ แต่ไอ้ความน้อยใจ ความแบบ นอยน้อยใจที่เขามีอ่ะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลง เขารู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วในตรงเนี้ย มันทำให้เขา เอ่อ เฟลอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะ move on ได้ไหม เขา move on ไม่ได้นะ พอ Eight of Cups ขึ้นมายังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังอยากที่จะเคลียร์ใจกันอยู่ แต่ก็เหมือนกับว่า ลึกๆแล้วอ่ะ มันหวาด มันหวั่น มันกลัวว่าคุณจะไม่รักเขาแล้วอ่ะ เออ ในตรงเนี้ยค่ะ เขาตัดคุณได้ไหมเอ่ย อัศวินถ้วยนะคะ เก้าไม้ Queen of Pentacles นะคะ The High Priestess ค่ะ Page of Cups ถามว่าเขาตัดคุณได้ไหม เขาก็ชั่งใจอยู่นะ ในช่วงแรก ในตอนแรก เขามีการทบทวนตัวเองอยู่ค่ะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะ แต่พอสุดท้ายแล้วอะ เหมือนถามใจตัวเองแล้วสุดท้ายแล้วใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ แล้วมันก็เหมือนกับว่า ยังชั่งใจอยู่อะค่ะ ตัดก็ตัดไม่ขาด จะเดินหน้าต่อก็รู้สึกไม่มั่นใจ จะเดินหน้าต่อก็รู้สึกว่าจะเจอกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆไหม จะผิดหวัง จะเสียใจเหมือนเดิมไหม จะกลับไปแล้วความรู้สึกจะเป็นยังไง คุณจะรักเขาเหมือนเดิมไหม ในตรงนี้มันเหมือนวนเวียนอยู่ในความรู้สึกความคิดของเขาค่ะ ก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ ในตรงนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ห้าดาบค่ะ สี่เหรียญ ก็ถามว่าราบรื่นไหม ไม่ได้ราบรื่นเนาะ แต่ก็ยังรัก ยังรู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ Queen of Wands ยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะ The Chariot ค่ะ Queen of Wands นะคะ King of Wands พลังงานของไพ่คู่เนาะ ในตรงนี้ค่ะ ด้วยพลังงานแล้ว คุณกับเขามีโอกาสที่จะปรับความสัมพันธ์นะ เออ ยังไงแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนใจ แต่ว่าถามว่าราบรื่นไหม ไม่ได้ราบรื่นนะคะ หกไม้ขึ้นมาตอกย้ำเนอะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ สี่ดาบค่ะ แต่ก็เรื่องไม่สบายใจเก็บไว้ข้างในเนาะ สุดท้ายแล้วมีการให้อภัยกันเกิดขึ้นค่ะ มีการที่เลือกที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เนาะ หกถ้วยอะค่ะ หกดาบ เอ่อ เลือกที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนรอเวลารอโอกาสนะคะ The Devil เพราะว่าตัดกันไม่ขาดเนาะ มันเป็นเรื่องความผูกพัน เป็นเรื่องของความลึกซึ้ง ความผูกพันที่คุณมีให้กันนะคะ มันไม่ได้จะตัดกันง่ายๆอะค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจ กลับมาคืนดี กลับมาเริ่มต้นใหม่ ดีลกันใหม่ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าเรื่องที่มันไม่สบายใจก็ยังอยู่ เรื่องที่ต้องการปรับก็ยังอยู่ ในตรงนี้มิกาก็ขอแนะนำให้ปรับ ให้จูนให้แบบเคลียร์ในข้อที่แบบคุณคิดว่ามันค้างคาใจคุณนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ เคลียร์ใจกับเขาด้วยเหตุผลนะ มิกาว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ เพราะตรงนี้ทั้งคุณทั้งเขาเหมือนกับว่า เลือกที่จะเก็บปมนั้นไว้ในใจอะแต่พอเวลาที่มันแบบมีประเด็นกันขึ้นมา มันจะระเบิดขึ้นมา ก็จะกลายเป็นปัญหากันอีก ก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีค่ะ ที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันใหม่นะ อืม ยังไงแล้วมิกาก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ